ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องพรานาคามีวันก่อนได้ชวนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนตัดขาช้างขาสำคัญไปขาหนึ่งคือขาหน้าได้แก่กามาฉันทะแล้วตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามาก เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการมฉันทะความพอใจระหว่างเพศเป็นอันตรายมากสําหรับชีวิตทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเปียโตชายเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักสิ่งที่เรารักทั้งๆท,ที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเรา เราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรักเมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพัดพราแจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจที่เราเสียใจเราเสียใจเพราะความโง่ไม่ใช่เสียใจเพราะความฉลาดเพราะสภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ของทรงตัวมันไม่ของที่มีอันที่จะต้องสลายไป แล้วเราก็ไปรักของสปกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาดสรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดเลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดีร่างกายแข็งแรงมีกำลังดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าพอเลือดเ้็นหลังไหลออกมาแล้วเราก็รังเกียจในเลือดเห็นว่ามันของเห็นว่าเป็นของโสโครกของไม่สะอาด อันนี้สําหรับน้ำหนองน้ำเหลืองอุจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากท่าที่เรามีความพอใจรือจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะบริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีกแต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มว้ความสกปรกเต็มวนความโสโครก แล้วเราก็มานั่งรักนั่งปรารถนามาเพื่อประโยชน์อะไรความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมากก็เพราะว่าเราโง่กันมากถ้าจะถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนผูดเนี่ยงโง่คนอื่นจะงโง่หรือจะฉลาดอัตมาไม่ทราบไม่สามารถจะรู้ใจใครได้แต่ว่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้บางว่างโง่มานาน แล้วก็มีความทะเยอทียานมาคมากแม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมมันก็ยังมีความปรารถนาอยู่ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็แสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาดแล้วก็โปรดจะถามย้าายอนมา <c oughs> ว่าเวลานี้ยังต้องการไหม ถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้วถ้าย,ย้อนถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยังก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญเพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการถ้าจะถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดก็งามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติของอธตมาเจ้าสวยก็เชิญสวยเจ้างามก็เชิญงามเจ้าแต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปเจให้ไปสนใจนั้นเลิกซะแล้วถ้าจะถามว่าทาไมาจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิกถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิกมันแก่เวลานี่มันคลัน คลายก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้วถ้าจะหาตะบันสําหรับตะบันน้ํามากินได้ก็จะเอาตะบันน้ามาตะบันน้กนาก,นนกินไม่ได้จะน้ํามืกินไม่เคยไหวเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระอนาคามีเป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรง,งพอใช้ได้ เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี่พูดอย่างคนแก่ไม่ใช่พูดอย่างพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีจ้เห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตามเมื่ถึงภาพขึ้นมาเมลัยอยากจะเจียนเหมือน,นั้นมันเบื่อมันหน่ายมันเสิยเอียนมันแสนที่จะเต็มไปด้วยความรังเกียจนี่รังเกียจสภาวะของธาตุไม่ใช่รังเกียจคน เพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขยาจะเต็มไปด้วยเลือด็มเหลืองน้ำหนองแม้ว่าจะอยู่ภายในไม่แต่หลั่งไหลมาในภายนอกเราก็รักได้เรารักใจเนี่ยเราไม่รักกายรักความดีของเขานีเป็นส่วนหนึ่งเน้นดัง่งับพระอนาคามีมรตอนนี้มามรติสองความจริงมันมรรคเดียว แต่วันตัดเป็นสองตอนก็เ,เรียกมรรคที่สองตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท <c oughs> ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่างเราหาทางตัดเดิมนาจของปรมิหารสี่ก็ได้หาทางตัดเด้วยกำนางของกสิงก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อน เนี่ยเพราะกําลังกายเพ,าเพราะกําลังจิตให้จิตมีแรงซ้อมกําลังไว้ไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้างให้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วมันจะเดินไปไหนก็นอนกลิ้งคโลตอนนี้เราก็เถือกันตามสบายวิธีตัดทำยังไง ยพยาตาเตภมริหารสี่ก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธความพยาบายความไม่พอใจที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่ก็มีปฏิปทา,าไม่ตรงกับเราไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเราตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่านตถิโลกเกอ,อนินทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกในการที่คนเราทุกคนจะประสบอารมณ์ที่พอใจอยู่เสมอมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างเลวเราก็เลวเขาก็เลวเมื่อต่างคนต่างเลวมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะสแสดงออกมาก็ดีทางกายวาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางวาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟังนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเราไปนั่งโกรธเขาทำไมถ้าเราเฉลาดแล้วก็ไม่โกรธไอ้ทีเ่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง่ในคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการดินทาและสรรเสริญนี่ยังไงทำไมใจจงไม่คิด การที่เราดีแลืเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราดีหรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราชั่วเราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทําเองไอ้คาว่าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้จะคิดว่าตัวก็คือจิตจิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชัว่วเพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่จิตฉลาดถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็จะต้องรู้สภาวะของคนละสัมว,ว่าคนละสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกันมีกิเลสตัณหาปาทานอากุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อยบางคนชั่วดีน้อยชั่วมากในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่งที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทําชั่วเป็นของธรรมดาถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามาดนจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทําดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขาให้ความจริงจิตของเรามันระยำไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทําตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาปาทานและกุศลกรรมที่เขาทาเป็นนั้นเพราะอารมณ์ใจของเขาเป็นธาตุแล้วเรื่องอไรละ่ะ จะต้องมานั่งโกรธธาตุโกรธก็คนจะโกรธนายนายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิตนายคือตัณหาความทะยานอยากในทางที่ชั่วนายคือปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานายคืออกุศลได้แต่ความไม่ฉลาดแล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้าเราอะฆ่าคนอยฆ่านายเขาแล้ว่าคนจยฆ่านายเราให้ฆ่านายเขานี่งคงฆ่าไม่สําเร็จเพราะมันอยู่ที่เขาเราฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราถ้าเฆ่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาสละนายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโง่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิดมันต้องฆ่านายเราไม่ใช่ไปฆ่านายเขาเขาทําอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอไม่จงโกรธเขาจงเกรียดเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขานี่มันต้องฆ่านายเราวิธีฆ่านายเราเราก็ทํำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านเนี่วิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่ไปนายใหญ่บ่เรอนั่นก็คือพระมีหามสีเดียวนายเก่าเราไม่ครบเราครบกันครบกันนายใหม่นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีความแช่มชื่นไปที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนและสัตว์ไม่ได้รักเรื่มได้ของกิเลสรักด้วยความเมตตาปานีและอารมณ์ใจของท่านก็นดีเต็มไปด้วยความสงสารมีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกื้อกูลใครถ้ามีอารมณ์เป็นสุขแนอารมณ์ใจของท่านก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่กระด้างไม่ช้จฉาดุจยาใครเห็นใครได้ดีท่านก็เชื่ออกเชื่นใจ ถ้าให้บุคคลใดเพี่ยงพรำเจอนายของเขาบังคับมากเกินไปต้องทําความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบทรงอารมณ์สงบมีความเฉยนายสีน่นายท่านดีจริงๆท่านมีใจรมสดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไปสี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้าหมองจิตมีแต่อารมณ์คุณมัวมีแต่รมณมงุ่นง่ายงุ่นง่านหาความสดชื่นไม่ได้ไม่เป็นเรื่องขับไปเจ้านายอยากอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันไม่ได้ความเดือดร้อนมันไม่ได้ความโหดร้ายเจ้นานายดึง เราไปทานยึดนั่นเป็นของกูยึดตนี่เป็นของกูนั่นเพ่งของกูนี่ผีของกูนั่นน้องของกูพ่อของกูแม่ของกูทรัพย์สินของกูใครจะกระทบกระทั่งไม่ได้เจ้านี้ร้ายมากขับไปซิมันทําให้ใจงุนง่านอยู่เสมอเจ้านายตัวท้ายอากุศลคนไม่ฉลาดความโง่ไอเจ้าโง,ง่ในยึดถือทั้งันเขาสั่งไงก็ทำตามไม่ครบไล่ไปสิ ไล่เปิดไปหมดไอ้นายสีนายนี่คบไม่ได้ครบมันไว้เพียงใดมันมีแต่วความทุกข์มีแต่วความเดือดร้อนหาเรื่องเปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่วเรามาคบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่วความสดชื่นท่านมีแต่วความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่วความรักคิดจะยื้อแย้งทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ ไอชาทิสัญญาใครก็มีมีแต่ความเย็ยนดีเมื่อบุคคลอื่นเขาได้ดีเมื่อคนใดก็เพี่ยงพรมท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อครบนายใหม่สี่นายก็มาจนเต็มกําลังใจนายก็มาคลองเต็มที่แล้วก็ชวนนายที่เจรณาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วนเลี้ยงศินสิ้งอ้วนเลี้ยงสมาธิสิ้อ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วน้วยเมื่อศินบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิดเกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายที่ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวยทําให้อารมณ์ใจศินอิ่มน้ำสำราญอ้วนเทีดีมีกําลัง ทำให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลังแล้วก็ทำให้ปัญญาเฉลียวฉลาดความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไงชวนท่านก็ถามท่านที่วันนายไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาเกิดกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะทำไมโกรธเขาทําไมจะทำไมฆ่าเขาทําไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหายแล้วก็ถามท่านต่อไปว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดเกิดเพราะอะไรท่านก็ยะตอบว่าเกิดเพราะตัญหาความทะยานอยากความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ว่าความโง่ความต้องการความเกิด แล้วก็ไม่ต้องการแกร่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตายมันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพัดแา่จากของรักของชอบใจน,นี้ก็ถามนายท่านต่อไปวันนายถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุก์อย่างนี้เราจะไม่เกิดเพราะความโกรธความพยาบาทไม่ต้องการการ,ราประหารประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นายจะทำยังไงนี่นายท่านก็จะตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ยเจ้าก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถอสิดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไปใน,นสุด ท่านก็จะบอกว่นโน่นเนี่ยเปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทองลูกชายพระในช่างทองมีอารมณ์เต็มไปได้วยโทสะจริตอง์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนําให้ใช้พิจารณาคือเพ่งกัสินได้แก่โลหิตกสินอื้นดอกบัวสีทองดอกบัวทองคําเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจรารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตาเนึถึงภาพสีแดงพอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตาเนึถึงภาพสีแดงย่อตั้งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองทีทีะน,น้อยดะน้อยเหลืองเหลืออ่อนไปอ่อนไปจนขาวเป็นประกายพิท แล้วก็แพรวรล่าเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌานตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิธิตามารพิจารณาว่าพระองค์นี้ทรงฌานโลกีได้แล้วเดื่อทรงฌานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หากข้ามความโกรธไม่ได้ตัดไม่ได้หรืว,ว่าห้ามช่างขาช่างข,า,ขาที่สามให้เดินได้แต่ว่าห้ามไม่เดินไม่ชั่วคราวแต่ตัดขาขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจริงจะขาดองสมเด็จพระบรามาโลกกันนายก็อดีตฐานในดอกบัวนั่งเหี่ยวแห้งลงไปเธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่อ,องใสว่าโ oh, no อหนอเน่าดอกบัวแห้เหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวยหลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำดอกบัวกรีบหล่นลงไปสมุดแล้ว เป็นอันว่าก็เธอก็ไปเจรนานดูก็เอ๊ยว่าดอกปัวนี่ทีแรกที่มันเป็นทองคํามีสีแดงสดใสเมื่อจะครู่ในเหี่ยวแห้งไปเวลานี้ใบก็ร้อยกลีบก็หล่นเกสรก็หล่นฝักก็หายก้านก็หักมีสภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภาพอย่างนี้มีความเกิดกในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวไปเนท่กลาง มีการคลายตัวเป็นธรรมกลามมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรการยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเนี่มันเป็นสภาวะของความโง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาดเมื่อใจมันโง่แบบนี้ใจเราจึงมีทุกข์ ขันหามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวไปทำกลางและมีการสลายตัวไปนในที่สุดเหมือนกับดอกบัวที่เราเห็นจำใสยอยู่เมื่อกี้ต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไปแต่ว่าพระช่างทองน,นี้ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพระอาหารหันต์เลยผลน,นี้สุดท่านก็นเข้าถึงความเป็นอนัตตผล แต่ของเรายังไม่เอาอย่างนยก่อนเรามาแวะกันขั้นขั้นนาคามีก่อนเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ก็ดีเรื่อทรงอยู่ในโลหิตะกะสินก็ดีก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัวร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการคี่คิดว่าทุสลายมันเป็นปัจจัยของความทุกข อารมณ์เมตตาปราณีเป็นอาการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมดจิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความกลัวคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไปเราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าคันห้ามันไม่เที่ยงแล้วแล้วก็ตรงทำจิตของเราให้เที่ยงคือเที่ยงอยู่ในอำนาจของพรมหารสเพียงเท่านี้ดบ,บรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจทางเท่านั้นหลายก็จะเต็มไปได้วยความชื่อบานมีแต่ความหันษาเมื่อจิตเป็นเอกคตารมแบบนี้แล้วเห็นว่าสภาวะร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโลกีวิสัยเป็นปัจจัยของความทุกข์โลกุตระวิสัยเป็นปัจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์ใจขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็สามารถจะตัดการมฉันทะคือความรักในเพศเส้นได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มีในอบรยการหนึ่งโทสะความย่บาดหรือความกระทบกระทั่งจิตที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏแก่เราตั้งนี้เพราะอะไรเพราะความดี ที่เราปฏิบัติแตมกระแสวัฏธรรมเทศนาขขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินหน้าคบนายใหม่คือพรหมีหันศรีแล้วก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ไม่สมัยช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธจะบ้าน,านเ่อประโยชน์อะไรจะทําลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุขเพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมใจของท่านก็เยับค้นจากความทุกข์เดินหน้าข้อความรักกับความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพร,ร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผลอรันดาท่านพุทธศาส,สนิกชนโดยเวลาที่สเหรัจจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อทานนี้ไปขอสาว่าขอ,องคง์สมเด็จพระพุทธแจ้วจงสมเอาทร,รงอารมณ์พิจารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านปาเถาสด